สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับโอมอีกแล้วจ้า วันนี้โอมมาแบบหน้าสดเห็นสิวกันเม็ดต่อเม็ดเลยนะเพื่อนๆทุกคนนี่สิวเม็ดต่อเม็ดเอาให้เห็นกันชัดๆไปเลย เพราะว่าวันนี้โอมมีสกินแคร์หนึ่งตัวจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนได้รู้จักกัน นั่นก็คือ LA ROCHE-POSAY แบรนด์เวชสำอางที่แพทย์ผิวหนังทั่วโลกแนะนำทุกคนต้องรู้จักแบรนด์นี้เป็นอย่างดีเนาะเพราะว่าแบรนด์เนี้ยเขาเป็นแบรนด์เวชสำอางนะทุกคนเป็นสกินแคร์เวชสำอางก็คือส่วนมากเนี่ยเขาจะช่วยในการรักษาสิวสลายสิวอุดตันลบรอยดำรอยแดงเนาะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยโอมอ่ะได้มีโอกาสใช้ LA ROCHE-POSAY ในส่วนของอ่า sunscreen ก็คือครีมกันแดดแต่มาวันนี้โอมมีตัวใหม่อีกหนึ่งตัวที่โอมเนี่ยได้ทดลองแล้ว มาสักพักหนึ่งสักประมาณหนึ่งสัปดาห์ซึ่งโอมคิดว่าเมื่อก่อนเนี้ยก่อนหน้าเนี้ยก่อนที่โอมจะใช้อะสิวอะมันจะเห็นชัดกว่านี้แล้วสิวอะคือเราใส่แมสใช่ไหมเนื่องจากโควิดมันกลับมาระบาดรอบสองเนาะทุกคน พอโอมใส่แมสไปอะก็เนี่ยสิวก็จะขึ้นตามกรอบตรงเนี้ยทุกคนเนี่ยกรอบตรงเนี้ยตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงเนี้ยซึ่งก่อนหน้าเนี้ยมันเยอะมากจริงๆเยอะจนเรารับไม่ได้โอมรับไม่ได้ก็เลยไป ไป search หาดูว่ามันจะมีสกินแคร์ตัวไหนที่จะมาช่วยยับยั้งพวกเนี้ยพวกสิวตัวร้ายพวกเนี้ยออกไปได้เรา มองหามาหลายแบรนด์มากจนเราไป search หาข้อมูลจนเราได้แบรนด์ที่ดีที่สุดที่เราคิดว่าดีที่สุดสำหรับเราในการที่จะมาช่วยสลายสิวอุดตันลดรอยดำรอยแดงจากสิวผลัดเซลล์ผิวให้หน้าดูกระจ่างใสขึ้นซึ่งถ้าทุกคนเห็นตอนนี้ทุกคนอาจจะบอกว่าเอ้ยก็ไม่เห็นดีอะไรแต่โอมบอกว่า เท่าที่โอมใช้มาหนึ่งสัปดาห์โอมคิดว่ามันดีมากจริงๆทุกคนนั่นก็คือตัวนี้จ้า ตัวนี้เลยทุกคนตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ LA ROCHE-POSAY effaclar Serum ทุกคนนี่น้องตัวนี้เนาะก็คือโอมเนี่ยได้มีโอกาสเอ่อได้ดูรีวิวจากบล็อกเกอร์หลายๆท่านซึ่งหลายๆท่านหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าดีโอมก็เลยเอ๊ะจะดีจริงไหมเราก็เลยไป search หาข้อมูลเนาะเราก็เลยรู้ว่าเจ้าตัว LA ROCHE-POSAY เนี่ยมีส่วนผสมเนี่ยที่น่าสนใจแล้วก็เหมาะกับสภาพผิวของโอมคือโดยส่วนตัวเนี่ยโดยปกติโอมอ่ะจะเป็นคนผิวมันมันทั้งหน้าเลยทุกคนโดยเฉพาะช่วง T-zone ตรงเนี้ยจะมันมากเนาะมันก็เลยเป็นส่วนที่จะทำให้สิวเนี่ยมันเกิดได้ง่ายซึ่งพอเรามาดูตัว ingredient ของอ่า LA ROCHE-POSAY effaclar Serum แล้วอะเรารู้สึกว่าส่วนผสม ingredient เขาอะมัน ตอบโจทย์กับความต้องการของเราในการที่ต้องการจะสลายสิวอุดตันลดรอยดำรอยแดงจากสิว ซึ่งมันเป็นปัญหาใหญ่มากของโอมมาโดยตลอดเนาะทีนี้โอมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับ ingredient ใน La ROCHE-POSAY effaclar Serum กัน เรามาดูกันที่ส่วนผสมของ La ROCHE-POSAY effaclar Serum กันนะทุกคนว่าเขามีส่วนผสมอะไรบ้าง มันจะช่วยในการรักษาสิวของเราได้อย่างไรบ้าง ประสิทธิภาพของเขามันดีขนาดไหนนะทุกคน ทำไมทุกคนถึงมาเลือกใช้ La ROCHE-POSAY effaclar Serum กันหลายคนนะทุกคน เรามาดูกันตัวแรกเลย จากที่โอมเนี่ยได้ไปศึกษาตัวนี้มานะทุกคน ส่วนผสมแรกที่โอมรู้จักเลยคือ แอล เอช เอ ซึ่ง La ROCHE-POSAY เนี่ยเขาใส่ แอล เอช เอ เข้าไปด้วยมีส่วนผสมส่วนนี้ ซึ่ง แอล เอช เอ เนี่ยทุกคนอย่างที่ทุกคนรู้กันดีคือ มันจะไปช่วยในการสลายสิวอุดตัน แล้วก็ไปผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพของเราเนี่ยบนชั้นผิวเรา รวมถึงช่วยลดรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิว ซึ่งมีส่วนที่ทำให้สีผิวของเราอ่ะมันจะไม่สม่ำเสมอกันนะทุกคน เมื่อตัวเนี้ยเขามี แอล เอช เอ อ่ะเขาก็จะไปช่วยทำให้เจ้ารอยดำรอยแดงเนี่ยที่มันเกิดจากสิวอ่ะมันลดลงแล้วก็ทำให้สีผิวของเราอ่ะมันสม่ำเสมอกัน มากันที่ส่วนผสมส่วนที่สองเลยนะทุกคน ส่วนผสมส่วนที่สองเนี่ยก็คือทุกคนน่าจะรู้จักกันดีก็คือ salicylic acid คือ salicylic acid เนี่ยมันจะช่วยสลายสิวอุดตันนะทุกคนแล้วก็ลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียเนาะซึ่งเวลาที่เรา เราไม่รู้หรอกว่าแบคทีเรียเนี่ยมันอยู่บนหน้าเราขนาดไหน แต่ถ้าทุกคนลองสังเกตดีๆ ทุกคนลองดูจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของทุกคน เราจะรู้ว่าแบคทีเรียเนี่ยมันน่าจะอยู่กับผิวหน้าเราเนี่ยเยอะมาก ซึ่งถ้าเราได้ส่วนนี้เข้าไป salicylic acid เข้าไปเนี่ย เจ้า salicylic acid เนี่ยมันก็จะไปช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย รวมถึงช่วยสลายสิวอุดตัน เห็นไหมทุกคน ตัวแรกก็สลายสิวอุดตัน ตัวที่สองก็สลายสิวอุดตัน ตอบโจทย์ไปแล้วหนึ่งเรามาต่อกันที่ส่วนผสมส่วนที่สามกันเลยนะทุกคน ส่วนผสมส่วนที่สามใน La ROCHE-POSAY effaclar Serum เนี่ยก็คือ glycolic acid นะทุกคน ซึ่ง glycolic acid เนี่ยมันเป็นโมเลกุลขนาดเล็กนะทุกคนที่จะลดความรุนแรงที่เกิดจากสิวอุดตันที่มันจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคต ในเมื่อเราจะไปสลายมันแล้ว เราไม่อยากให้มันเกิดในอนาคตตัวนี้เขาก็ใส่มาให้เรียบร้อยเลย La ROCHE-POSAY effaclar Serum นะทุกคน ใส่ glycolic acid มาให้ทุกคนเลย ซึ่งมันจะช่วยในการลดสิวอุดตันที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตอะทุกคนลดความรุนแรงอะซึ่งมันดีมากนะ นอกจากเขามีส่วนของสลายสิวอุดตันจาก แอล เอช เอ แล้วจาก salicylic acid แล้ว glycolic acid ยังช่วยยับยั้งกับการที่สิวอุดตันมันจะเกิดในอนาคตอะทุกคนมันดีขนาดไหนอะแค่ฟังแค่เนี้ยแค่มาสามตัวเองนะทุกคนมาแค่สามตัวยังดีขนาดนี้แล้วยังไม่ครบนะทุกคนยังเหลือตัวที่สี่อีกเราไปดูกันต่อ ส่วนผสมตัวที่ สี่ ของ La Roche-Posay Effaclar Serum นะทุกคนก็คือ Niacinamide ซึ่ง Niacinamide อ่ะทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว มันคือตัวช่วยในการปลอบประโลมผิวในเวลาที่ผิวเราเนี่ยจะเกิดอาการแพ้ง่าย เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่ามันก็อ่อนโยนในระดับหนึ่งอะทุกคน เพราะเรารู้สึกว่าการช่วยปลอบประโลมผิวนั่นหมายความว่ามันจะไม่ไปทำร้ายผิวเราแน่ๆ ถูกไหมทุกคน เพราะฉะนั้น นอกจาก แอล เอช เอ จะช่วยสลายสิวอุดตันแล้ว Salicylic Acid สลายสิวอุดตันด้วย Glycolic Acid ยับยั้งการที่สิวอุดตันจะเกิดขึ้นในอนาคต ตัวที่ สี่ ช่วยปลอบประโลมผิวของเราทุกคน ตอบโจทย์มากๆสำหรับ La Roche-Posay Effaclar Serum นะทุกคน และที่สำคัญที่สุดเลยนะทุกคนที่โอมชอบมากๆคือไม่มีพาราเบน ไม่แต่งสีไม่มีสีใดๆทั้งสิ้นเลยทุกคน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับพาราเบนแล้วก็สี ต่อมานะทุกคน โอมจะพาทุกคนเนี่ยมาดูเนื้อสัมผัสของเจ้า La Roche-Posay Effaclar Serum นะว่ามันเป็นเนื้อสัมผัสแบบไหนเนาะก็จริงๆแล้วอ่ะขวดเขาอ่ะเป็นสีแบบสีออกเขียวๆฟ้าๆเนาะสวยมากทุกคนแค่ขวดก็สะดุดตาแล้ว แล้วเขาก็มาพร้อมกับ dropper ตัวนี้ที่เอาไว้ให้เราบีบแล้วก็หยดออกมาเนาะเวลาเราใช้เราก็บีบปุ๊บแล้วก็ขึ้นมา นี่เนื้อเขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะทุกคน นี่เดี๋ยวโอมให้ทุกคนดูก่อน นี่ เนื้อเขาจะเป็นประมาณนี้เลยทุกคนแล้วก็ เนี่ยเนื้อก็จะไม่ไม่ไม่ได้เหลวมากแต่ว่ามันจะมีความแบบหนืดๆนิดนึงจะใสก็ไม่ใสจะขุ่นก็ไม่ขุ่นนะเป็นกลางๆนะทุกคนแล้วก็ ส่วนกลิ่นอ่ะก็คือด้วยความที่แบรนด์ของเขาอะทุกคนมันเป็นเวชสำอางถูกปะเพราะฉะนั้นกลิ่นเขาอะก็จะเหมือนพวกยายาอย่างเงี้ย ใครที่ใช้ครั้งแรกอะอาจจะตกใจเหมือนโอมคือพอเปิดมาแบบใช้ไปแบบ โอ้โหกลิ่นแบบกลิ่นยาเลยอะทุกคนซึ่งแต่ว่าพอเราใช้ไปสักพักอะเราก็เริ่มคุ้นชินกับกลิ่นอะแล้วแบบว่าแต่ถามว่าเราชอบไหมเราเป็นคนชอบนะคือส่วนตัวโอมเนี่ยโอมอะเป็นคนชอบสกินแคร์หรือว่าผลิตภัณฑ์พวกเนี้ยที่มันเป็นกลิ่นยายาเรารู้สึกว่าพอมันเป็นยา ความหมายของยามันคือการรักษาทุกคนในเมื่อมันเป็นกลิ่นแบบเนี้ยนั่นหมายความว่ามันก็จะต้องรักษาเราได้เหมือนกัน ถ้าทุกคนถามว่าแล้วเราจะใช้ตอนไหนจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเป็นให้โอมแนะนำนะโอมแนะนำว่าให้ใช้แค่กลางคืนอย่างเดียวพอเพราะว่ามันมีส่วนในการที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิวเนาะเพราะว่าเพราะฉะนั้นโอมคิดว่ากลางคืนเนี่ยมันน่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่าแต่ถามว่าตอนเช้าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่า เวลาใช้อะทุกคนก็ต้องใช้ครีมกันแดดที่มี เอส พี เอฟ ค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะ ปกป้องมันก่อนชั้นหนึ่งอะทุกคนมันจะทำให้มันเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นถ้าให้โอมแนะนำก็คือทากลางคืนดีกว่าเนาะเหมือนโอมวันนี้โอมก็จะมาทาให้เพื่อนๆดูกันว่าเวลาที่โอมใช้กลางคืนเนี่ยโอมใช้ยังไงโอมใช้เวลาไหนเนาะซึ่ง ถ้าถามโอมโอมจะใช้ก่อนนอนหลังล้างหน้าเสร็จโอมเช็ดหน้าทาโทนเนอร์แล้วเรียบร้อยอ่ะโอมก็จะหยิบตัวเนี้ยมาใช้เลย บางวันใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวหรือบางวันเราอาจจะมีตัวอื่นมีเซรั่มตัวอื่นๆมาใช้เสริมด้วยแต่ว่าวันนี้โอมจะขอใช้แค่ La Roche-Posay Effaclar Serum ตัวนี้ตัวเดียวพอเพื่อให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้เห็นว่าผลของมันอ่ะจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเมื่อโอมทาเสร็จเนี่ยโอมจะทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วเดี๋ยวเช้าอ่ะก็จะมาดูกันว่า ความเปลี่ยนแปลงจากหน้าที่เป็นตอนเนี้ยเมื่อเราใช้ La Roche-Posay ไปแล้วอ่ะมันเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน เนาะเดี๋ยวเราไปทากันก่อนอื่นเลยนะทุกคนโอมก็จะ บีบมันขึ้นมาเสร็จแล้วโอมอาจจะไม่ค่อยเอาไว้ที่มือเพราะว่ากลัวว่ามันจะ ไม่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 หมดมันก็จะค้างอยู่ที่มือเราโอมก็จะอย่างนี้ก่อน เนี่ยโอมก็จะหยดที่หน้าผาก ที่แก้มหนึ่งข้างสองข้าง ที่จมูกแล้วก็ที่คางก่อนแบบนี้เนี่ยก็จะมีนี่โอมจะหยดทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเสร็จแล้วโอมก็จะถูค่อยๆลูบ แบบนี้ทุกคน ความรู้สึกเวลาทาทุกคนมันจะแบบยิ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 บอะคือถ้าบางคนอะชอบก็ชอบเลยบางคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยนะทุกคนเพราะว่ามันยิบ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 เหมือนมีเข็มมามาทิ่มอยู่ที่หน้าเราแต่ว่าเราอะชอบเราเป็นคนแบบ สะใจอะทุกคนเวลาทาครีมอะไรพวกเนี้ยมันเหมือนสะใจมากอะเพราะว่าแบบเหมือนแบบเฮ้ยมันได้เข้าไปทำปฏิกิริยากับผิวเราแล้วจริงๆซึ่งเนี่ยโอมก็จะทาแค่ประมาณนี้เอง แล้วก็ปล่อยให้มันแห้งสักพักหนึ่งแล้วก็ จริงๆโอมก็จะ โอมอะชอบมีปัญหาตรงนี้ด้วยโอมก็จะหยดใส่นิ้วชี้แบบนี้นิดนึงแล้วก็เอามาป้ายบริเวณที่โอมเป็นสิวแล้วก็จะทาไปเหมือนเดิมเนี่ยทุกคน แค่นี้เองแป๊บเดียวเองแต่ว่าเราทาไปสักพักอะมันก็จะเริ่มแบบยิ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 บพอยิบยิบเสร็จอะสักพักมันก็หายแต่โอมเนี่ยก็จะอย่างเงี้ยแหละทาเสร็จก็จะดูทีวีมั่งดู YouTube มั่งนอนเล่นโทรศัพท์ไปพอให้มันแห้งแล้วโอมก็ลงไปนอนเนาะอันนี้ให้เพื่อนๆดู เนี่ยเวลาทาเห็นไหมก็เหมือนเวลาโอมที่โอมทาไปโอมรู้สึกว่าผิวโอมอ่ะมันถูกเคลือบแล้วยิ่งมันมียิบยิบแบบทุกคนมันทำให้โอมรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำปฏิกิริยากับใบหน้าเราแล้วจริงๆอ่ะเนาะแล้วก็ เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยสะใจอ่ะเนาะแล้วเดี๋ยววันนี้ก็ทาเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าโอมจะมาให้เพื่อนๆดูทุกคนว่าหลังจากที่ทาแล้วทิ้งไว้แล้วหนึ่งคืนอ่ะหน้าเราเนี่ยมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะทุกคนสำหรับตอนนี้โอมก็ขอตัวไปนอนก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราตื่นมาเจอกันพรุ่งนี้เช้าเราจะมาดูกันว่าหน้าแบบเนี้ยมันจะเป็นแบบไหนกันในตอนเช้านะทุกคน Good morning นะทุกคนเราตื่นแล้ว ง่วงมาก เดี๋ยวเราก็ให้เพื่อนๆดูกันนี่คือหน้าหนึ่งคืนที่เราใช้เห็นไหมทุกคนหน้าเราอะรู้สึกว่ามันมีความที่แบบหน้ามันดู ไบรท์ขึ้นดูใสขึ้นเนาะตอนเช้าแล้วก็ผิวมันจะเหมือนถูกเคลือบอยู่ตลอดเวลาเลยทุกคนเวลาที่เราลูบไปอะเวลาที่โอมลูบอะมันก็จะแบบเรียบๆเนียนๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะสะดุดพวกสิวอะไรบ้างเนาะซึ่งถือว่าโอมคิดว่าเนี่ยเห็นไหมทุกคนวันหนึ่งอ่ะมันยังช่วยเราได้ขนาดเนี้ยคือถ้าเราใช้ทุกๆวันหรือบางคนอาจจะใช้แค่สามครั้งต่อสัปดาห์สี่ครั้งต่อสัปดาห์อันนี้แล้วแต่รูทีนของทุกคนในการใช้เนาะแต่ถ้าสำหรับโอมโอมจะใช้ ประมาณหกวันเจ็ดวันก็ถ้าเรียกง่ายๆก็คือเกือบทั้งอาทิตย์เลยที่โอมใช้เพราะว่าโอมอยากให้มันแบบเห็นผลได้อย่างชัดเจนอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่สนใจ La Roche-Posay effaclar Serum ตัวนี้นะทุกคนเขามาอยู่ในปริมาณ สามสิบมิลลิลิตร ในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยหาซื้อได้ที่ร้านวัตสันตามห้างตาม drugstore อะไรต่างๆเนาะทุกคนเนาะก็ วัตสันนะจะมีโปรบ่อยนะครับก็ฝากด้วยสำหรับ La Roche-Posay effaclar Serum ใครที่อยากจบทุกปัญหาสิวสลายสิวอุดตันลดเชื้อแบคทีเรียอะไรเงี้ยช่วยปลอบประโลมผิวนะทุกคนด้วยส่วนผสมของเขาอะอย่างที่โอมบอกอะมีทั้ง แอล เอช เอ Salicylic Acid Glycolic Acid รวมถึง Niacinamide ไม่มีสีไม่มีพาราเบนด้วยก็อยากให้เพื่อนๆได้ลองกันแล้วโอมเชื่อว่าถ้าใครได้ลองแล้วก็จะหลงรัก La Roche-Posay effaclar Serum ตัวนี้เหมือนโอมแน่นอนแล้วก็ฝากน้องตัวนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้โอมต้องขอตัวไปอาบน้ำก่อนแล้วทุกคนฉายสายมากฉายสายมากแล้วจริงๆไปแล้วนะคะบ๊ายบายจ้า ง่วงมากเลยอ่ะทำไมเราต้องตื่นเช้าขนาดนี้ด้วย อ๋อ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โอมด้วยนะทุกคนไปแล้วจริงๆไม่ไหวแล้ว